สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Gemini Tarot นะคะดูดวงหมอซีนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a Card กันนะคะ วันนี้เรามาใน topic ที่ว่า ไม่ใช่ Pick a Deck สิที่พูด Pick a Card หรือ Pick a Deck เมื่อกี้คือวันนี้เราจะมาเล่นเป็น Pick a Card กันนะคะ มีทั้งหมดนี่เลย 3 กองนะคะกองที่ 1 กองที่ 2 แล้วก็กองที่ 3 นะคะ วันนี้เรามาใน topic ที่ว่า เขาจะทำยังไงถ้าเรา move on นะคะ แต่ไพ่ตรงเนี้ยที่ขึ้นมา 3 ใบค่ะ คือความรู้สึกของเขาที่เรา move on เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ และทีนี้เราค่อยใช้ไพ่ทาโร่ในการ clarify อีกทีนึงว่าและเขาจะตามไหมนะคะ แต่ตอนนี้ให้เลือกทั้งหมด 3 กองก่อนนะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจเพียง 1 กองนะคะ หลับตาลงนึกถึงคำถามนึกถึงคนคนนั้น เพ่งหน้าถึงคนคนนั้นเลยนะคะ เพ่งหน้าเพ่งชื่อของคนคนนั้นนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมาเลือกกองที่ดึงดูดที่สุดนะคะ แต่อย่าลืมนะว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ พลังงานอาจจะสลับฝ่ายกันได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวเช็คดวงส่วนตัวนะคะ กับซีก็ add ไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะ ID ไลน์อยู่ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะคะ ก็สอบถาม add ไลน์มาได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่ 1 กันเลยนะคะ ทุกคนมากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสมมติที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เป็นกองนี้เลยนะคะ โอเค วันนี้เรามา topic ที่ว่า Pick a Card เขาจะทำยังไงถ้าเรา move on นะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะ3ใบนี้คือความรู้สึกของเขาที่รู้ว่าเรา move on ปุ๊บเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคน แต่ก่อนที่จะเริ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเช่นเคยนะคะ ว่าเราหรือเขาอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขามีอะไรบ้างนะคะ5ใบเช่นเคยนะคะ การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ อ่านมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ รับแต่พลังงานบวกพลังงานลบไม่ต้องรับนะคะ พลังงานสลับฝ่ายกันได้เช่นกัน มันไม่ใช่ดวงของตัวเองคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูดวงส่วนตัวกับซีได้นะคะ ID LINE อยู่ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะ โอเคค่ะ มีราศีดังต่อไปนี้นะคะ เมถุนนะคะ เมถุนราศี ธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนธาตุลม ราศีมีนธาตุน้ำ แล้วก็คนธาตุน้ำทั้งหมดนะคะ ก็จะมีมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิก อีก2ใบนะคะ มังกรธาตุดินนะคะ มังกรธาตุดิน ราศีธนู ธาตุไฟนะคะ โอเค เลขที่เกี่ยวข้องของเราหรือไม่ก็เขา เลขที่เกี่ยวข้องก็คือเลขวันเกิด เลขที่ชอบหรืออะไรก็ตามนะคะ จะมีเลขดังต่อไปนี้ค่ะ มีเลข9เลข3ค่ะ เลข3เลข9เลข10 12และ24นะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าไพ่ของเราอะความรู้สึกของเขาถ้าเรา move on เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ มาดูกัน ว่าถ้าเรา move on เขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไร แล้วก็อันนี้นะคะ <laughs> รู้ไหมว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร รู้ไหมเขารู้สึกยังไงคะไพ่แบบ oh my god ซีอยากจะบอกว่าคนคนนี้ถ้าเรา move on หายไปนะซีบอกได้เลยนะเขาจะคิดอย่างแรกเลยคิดแล้วก็คิดแบบเนี้ยตลอดนะคะก็คือเราคงแบบมีรักเราคงมีรักใหม่แล้วเราคงมีรักใหม่แล้วเราคงมีคนที่ชอบแล้วล่ะหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่าเราอาจจะแบบมีคนอื่นอยู่แล้วมีครอบครัวมีแฟนมีผัวมีลูกมีไม่ใช่ลูกสิมีแฟนมีผัวมีเมียมีอะไรเงี้ยอยู่แล้วอาจจะไม่ได้มีเขาคนเดียวตั้งแต่แรกอยู่แล้วอันนี้คือความรู้สึกของเขาที่คือแบบ เขาจะรู้สึกอย่างนี้เลยนะว่าแบบเอ้ย แบบ คือแน่ๆคือเราต้องมีคนอีกคนนึงแน่ๆเลยทำให้เราแบบ move on ออกไปอะไรเงี้ยนี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ทุกคนเข้าใจซีไหมคือซีจะสื่ออย่างนี้แหละเข้าใจเนาะไม่งงนะคะ แต่เขาก็มีความซึมๆนะพอเราหายไปเขาก็ซึมๆแหละซึมๆหงอยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเขารู้ว่าคนใหม่ถ้าสมมติว่าเรามีคนใหม่จริงๆเปิดตัวขึ้นมาจริงๆเขาก็จะยินดีกับเรานะคะเขาจะยินดีให้กับเราที่เราได้เจอรักดีๆได้เจอคนใหม่ๆแล้วก็ขอให้เราได้เจอคนดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์นางประมาณนั้นนะคะกองที่1เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเอาไพ่ทาโร่ clarify กันนะคะว่า แล้วเขาจะตามไหม แล้วเขาจะตามเราไหมอะตอนที่เรา move on แบบ move on ไปใหม่ๆก็ได้หรือว่ายังไงเขาจะตามเราไหม Death นะคะ Death มาใบแรกถือว่าดีนะ Death นะคะ Death และอะไรจ๊ะKing of Cup นะคะ ว้าย แล้วก็ขออีกใบหนึ่งนะคะ Four of Wands เขาจะตามเราไหม ซีบอกได้เลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังชอบยังรักยังรู้สึกดีกับเราอยู่อะแต่ถ้าเรา move on ออกไปเขาไม่ตามเรานะคะ ซีต้องตอบตรงๆจากหน้าไพ่เลยเขาจะไม่ตามเรานะเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะคิดว่าอย่างที่บอกไปคือมันตรงกับที่เป็นไพ่ Oracle ออกมาค่ะคือถ้าเขารู้ว่าเรามีคนใหม่หรือว่ามีอะไรเงี้ยนะคะเขาก็พร้อมที่จะยินดีด้วยเขายินดีที่ เราสามารถออกไปจากเขาได้แล้วเขายินดีที่แบบเราสามารถแบบ ไปเจอรักดีๆไปเจอรักใหม่ไปเจอคนใหม่ๆได้ที่ไม่ใช่เขาเพราะเขาอาจจะคิดว่าเขาอะคงไม่ดีแหละเราถึงได้ move on ออกไปเพราะว่าเขาไม่ดีเขาแบบไม่ใช่คนที่เรารัก ไม่ใช่สิไม่ใช่คนที่เรารักเอาใหม่ทุกคนลืมที่คำที่ซีพูดมานะคือเขาเข้าใจแบบเขาอะไม่ดีแล้วก็เขารักษาเราไว้ไม่ได้นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะแต่เขาก็ยินดีนะถ้าเราจะไปมีรักใหม่เขายินดีนะคะแล้วก็ขออวยพรให้เราได้เจอคนดีๆรักดีๆอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ตามเรานะเขาร่วมยินดีให้กับเรานะคะ โอเค แต่ถ้าคนกองนี้คุณยังไม่ได้มีคนใหม่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซีแนะนำว่าไม่ให้เรา move on ไม่ให้เรา move on ไม่ใช่ว่าไม่ให้ move on ไม่ให้ทดสอบความสำคัญดีกว่าไม่ให้ทดสอบว่าแบบเอ้ยฉันสำคัญไหมถ้าฉันสำคัญเขาต้องตามสิอะไรเงี้ยนะคะซีไม่แนะนำนะถ้าเป็นอย่างนั้นคือเขาไม่ตามแน่นอนอยู่แล้วนะคะโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสมมติที่เลือกไพ่กองที่1นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่หรือกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้นะคะก็วันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2เป็นไพ่ Oracle 3ใบเหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นกองที่2นะ ก็วันนี้เรามาเข้าไปที่ว่า Pick a Card เขาจะทำยังไงถ้าเรา move on นะคะ เราอันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะที่เราถ้าเราหายไปเรา move on ออกไปเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ไพ่ทาโร่กันว่ามา clarify กันนะว่าเขาจะตามเราไหมนะคะ แต่ใดๆก็ตามก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะ แล้วก็การอ่านของซีเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ พลังงานสลับฝ่ายกันก็ได้นะคะ อะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ทิ้งมันไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะคะ เพราะว่าเป็นดวงโดยรวม ถ้าอยากจะเป็นดวงของตัวเองจริง ๆ เลยของตัวเองเลยเนี่ยก็มาที่ ID LINE นี้ได้เลยนะที่ซีได้เขียนไว้นะคะ มา add ไลน์สอบถามจองคิวได้นะคะ มาดูกับซีได้เลยนะจ๊ะ เป็นดวงส่วนตัวยังไงก็แม่นกว่าแบบในอันนี้อยู่แล้วนะคะ มาเรามาเช็คกันก่อนนะคะว่าลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขามีดังต่อไปนี้นะคะ ของเราหรือไม่ก็เขาเรามาเช็คกันทุกคลิปเลยนะคะ5ใบนะคะ ราศีกรกฎนะคะ อุ้ย ราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎธาตุน้ำ ราศีสิงห์ธาตุไฟ ราศีมีนธาตุน้ำ ราศีตุลธาตุลม แล้วก็ราศีธนูธาตุไฟนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องคือเลขประจำตัว เลขที่ชอบ เลขวันเกิดเดือนเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีเลขดังต่อไปนี้ค่ะ มีเลข4 เลข5 เลข7 เลข9 เลข12นะคะ โอเค มาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เขาจะรู้สึกไงถ้าเราแบบ move on เราหายไปอย่างเงี้ย 35 เบอร์ 35 นะคะ อันนี้จะเป็นไพ่ทำดีสมหวังนะคะ <chuckles> เอ๊ย รู้ไหม เขาจะรู้สึกไงถ้าเราหายไป คือเขาคิดว่าถึงเราจะหายไปอะ แต่เรื่องราวระหว่างเรากับเขายังไงก็ไม่จบหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ายังไงเขาก็จะตามเรากลับมา ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งจะเงียบแค่ไหนนะคะ แต่ยังไงสักวันหนึ่งเขาจะดึงเรากลับมาแน่นอน เขาจะเอาเรากลับมาอยู่กับเขาให้ได้นะคะ และแต่ก่อนที่เขาจะคิดว่าเราแบบไปจริงๆอะ เขาก็คิดนะว่า เอ๊ะ เราคงไม่ move on หรอก เราก็รักเขาเหมือนกันนี่ เราคงแบบไม่หายไปหรอก อะไรเงี้ย อาจจะมีอย่างนั้น แต่ถ้าเป็นในกรณีที่เราหายไปจริงๆ เรา move on ไปจริงๆเนี่ย คือเขาตามเราแน่นอน เขาอาจจะส่งข้อความทางสื่อโซเชียลมีเดีย ทักมา ส่งข้อความมา อาจจะมีการโทรหา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าในบางคนที่อยู่ใกล้กัน คือเขาอาจจะไปหาก็ได้นะคะ อาจจะมีความเป็นห่วงก็ได้นะคะ ว่า เฮ้ย หายไปไหน อะไรเงี้ย มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ อันนี้คือความรู้สึกของเขานะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ หายใจไม่ออก <chuckles> ไม่ได้เป็นโควิดนะทุกคนซีไม่ได้เป็นโควิดนะคะ ยังอยู่ โอเค มาใช้ไพ่ทาโร่ clarify กันค่ะว่าแล้วเขาจะตามเราไหม คือเมื่อกี้ก็ชัดแล้วนะว่าเขาจะตามเรา เรามาใช้ไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะว่าเขาจะตามเราไหม เขาจะตามเราไหมนะคะ มาใช้ไพ่ทาโร่ clarify กันก่อนนะคะว่าเขาจะตามเราไหม เขาจะตามเราไหม มาดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์นะคะ เขาจะตามเราไหม The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune Two of Wands นะคะ แล้วก็ King of Wands โอเค เมื่อกี้ซีอันเนี้ยซีขยาย King of Wands ได้เป็น5เหรียญนะคะ King of Wands ได้เป็น5เหรียญ โอเค เขาจะตามเราไหมซีบอกได้เลยนะว่าคนเนี้ยเขาส่องเราแน่นอน ถ้าเราเงียบหายไปอะไรเงี้ยนะเขาจะส่องทางสื่อโซเชียลแล้วเขาก็จะตามเราแน่ๆ เพราะว่าเขาก็รักเรามากๆ คือขยาย King of Wands อะไพ่เนี้ยเป็นไพ่เหมือนเห็นไหมคะสมมติว่าเราเดินออกห่างปุ๊บคนนี้ก็จะเดินตามเห็นไหมเขาตามเราแน่นอนซีบอกได้เลยนะว่าคนเนี้ยคนกองที่2คนที่คุณถามถึงนะคะ ถ้าเรา move on เราหายไปเนี่ยเขาจะตามแน่นอนถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนนิ่งเขาจะเป็นคนที่แบบดูแบบ ignore เราดูเหมือนแบบไม่สนใจไม่ใส่ใจเราอะไรแค่ไหนอะสุดท้ายแล้วเขาจะตามเราแน่ๆยังไงเขาก็จะตามเราแน่นอนนะคะซีมั่นใจได้เลยว่าไงเขาก็ตามเราจะตามเร็วตามช้าอะไรอย่างนี้ก็อยู่ที่เขาแล้วแหละว่าเขาจะตามเร็วหรือตามช้านะคะ แต่โดยรวมแล้วคือเขาตามเราแน่นอนนะคะ ตอนนี้ เราแบบวางใจได้เลยยังไงเขาก็ตามนะคะ แต่ซีไม่แนะนำนะ ถ้าเราไม่ได้แบบสุดกลั้นสุดจะทนสุดจะนี้จริงๆ เราไม่ต้องทดสอบหายไปนะคะ ไม่มีใครสนุกหรอกกับการดูทดสอบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราอยู่ไหวอยู่รักใครอะซีอยากจะบอกว่ารักใครรักให้เต็มที่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเผื่อใจหรอก ถ้ารักก็รักให้สุดเลยค่ะ พอเวลามันหมดรักมันหมดถึงเวลาที่แบบมันหมดแล้วจริงๆอะเราจะได้ไม่ต้องเสียดายนะคะ โอเค นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะ ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้นะคะ ก็วันนี้ซีขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับที่เลือกไพ่กองที่3เป็นสำรับนี้นะไม่ใช่สำรับนี้สิเป็นกองนี้นะคะ กองที่3นะคะ โอเค อันนี้คือไพ่ที่ขึ้นมา3ใบนะคะ ที่เป็นไพ่ Oracle นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ความรู้สึกของเขาถ้าเราหายไปถ้าเรา move on ไปเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะ เพราะว่าในนี้วันนี้เรามาใน topic ที่ว่า Pick a card เขาจะทำยังไงถ้าเรา move on นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะ เรามาเช็คพลังงานก่อนว่า คนที่เราถามถึงหรือเราเนี่ยอาจจะเกิดในลัคนาราศีอะไรบ้าง5ใบเช่นเคยนะคะ มาเช็คกันทุกคลิปเลยนะคะ ว่าลัคนาราศีของเราหรือไม่ก็เขาอาจจะเกิดในนั้นต่อไปนี้นะคะ แล้วก็การอ่านของซีนะคะ เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ไม่อินไม่ซีเรียสจนมากจนเกินไปนะคะ อะไรที่ดีอะไรที่ใช่เก็บไว้อะไรที่ไม่ใช่ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเก็บมันไว้นะคะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของเราคนเดียว ถ้าอยากจะดูดวงของเราคนเดียวมานี่เลยค่ะ ID LINE นี่ปรื๊ดนะคะ ID LINE ซีมาสอบถามจองคิวดูดวงได้นะคะ พลังงานสลับฝ่ายกันนะสลับฝ่ายกันก็ได้นะคะทุกคนมันเป็น vice versa ก็ได้เช่นกันนะ โอเคมาดูกันราศีมีอะไรบ้าง ราศีสิงห์นะคะธาตุไฟ ราศีสิงห์ธาตุไฟ ราศีเมษธาตุไฟ ราศีพิจิกธาตุน้ำนะคะ โอ้ออกมาแล้วพฤษภนะคะธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมทั้งหมดนะคะเมถุนตุลกุมนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องคือเลขที่ชอบเดือนเกิดวันเกิดหรืออะไรก็ตามของเราหรือไม่ก็เขานะคะ มีเลขต่อไปนี้ค่ะ มีเลข1เลข2เลข5เลข8เลข25นะคะ โอเคเรามาดูกันนะคะว่า มีอะไรบ้างนะจ๊ะ เขาจะรู้สึกไงถ้าเราหายไปเรา move on ออกไปนะคะ โอ้ยแปะ 77นะคะ โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะซีต้องตอบแบบตรงๆเลยนะคะว่าถ้าเรา move on หายไปอย่างนี้คืออะไรรู้ป่ะเขาอาจจะดีใจนะคะมีหลายส่วนแหละมีทั้งดีใจแล้วก็มีทั้งยินดีนะคะที่เรา อาจจะไม่ใช่ดีใจก็ได้อาจจะเป็นแนวอารมณ์แบบประมาณว่าถ้าเรา move on ได้จริงๆอะที่ผ่านมาเราเขาอาจจะมีเรื่องตึงไปตึงมาตึงเครียดกันไปเครียดกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรา move on ไปได้จริงๆอะเขาก็คงยินดีกับเรานะคะที่เราสามารถหลุดพ้นจากคนแบบเขาได้แล้วอะไรเงี้ยเขาอยากจะให้เราไปเจอคนใหม่ๆให้เราไปเจอคนดีๆอะไรเงี้ยนะคะอารมณ์นางจะเป็นแบบ อาจจะอารมณ์แบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะนะคะกองที่3เขาอาจจะอารมณ์แบบไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะ แต่ถามว่าเขาจะมีความรู้สึกแบบขาดหายบ้างไหมที่ถ้าไม่มีเราอะซีมองว่าเขาก็อาจจะมีความรู้สึกเหงาๆรู้สึกแบบเปลี่ยวๆเวลาที่ไม่มีเราบ้างเป็นบางครั้งนะคะแต่ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนอินดี้อาจจะเป็นคนที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะเขาอาจจะมีเรื่องให้ทำเยอะแยะหรืออาจจะเป็นคนติดเพื่อนก็ได้นะคะถ้าเรา move on ไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงมีทั้งดีใจมีทั้งยินดีที่เราสามารถหลุดพ้นได้อะมันมีอยู่หลายอารมณ์มากๆเลยนะคะสำหรับที่เลือกกองที่3เนี่ยนะคะ โอเคงั้นเรามาดูกันต่อนะคะมาใช้ไพ่ทาโร่ clarify เลยแล้วเขาจะตามเราไหมอะถึงแม้เขาจะเป็นอย่างนั้นอะแล้วเขาจะตามเราบ้างไหม มาดูกันนะคะว่าเขาจะตามเราไหม เขาจะตามเราไหมนะคะ Queen of Swords Queen of Swords 8เหรียญนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะเขาจะตามเราไหม Queen of Pentacles ถามว่าเขาจะตามไหมซีต้องตอบแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ ว่าเขาไม่ตามเรานะคะอย่างที่ซีบอกไปเนี่ยเขาก็ยินดีเขามันมีทั้งดีใจแล้วก็มีทั้งยินดีอะที่เรา move on ไปได้นะคะอย่างที่ไพ่ที่ความรู้สึกของเขาอะนะคะอย่างที่บอกนั่นแหละพอเป็นอย่างนั้นอะเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ตามเรานะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่รอแล้วนะเขาก็ยังรอเราอยู่ถ้าเราทักกลับไปอะไรเงี้ยเขาก็ตอบกลับมาเขาก็ยังมีความรอเขาอาจจะมีแบบแอบนั่งรอเราบ้างรอแชทจากเราหรือว่ารอเราบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะเพราะอย่างน้อยเขาก็มีความแบบ อย่างน้อยก็เคยมีเรามันก็ทำให้เขารู้สึกแบบชีวิตมันแบบ ไม่ได้น่าเบื่อเสมอไปการที่มีเราอยู่มันก็มีความสุขมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าตาม topic เลยคือถามว่าเขาจะตามไหมซีก็ต้องบอกว่าเขาไม่ตามเรานะคะแต่เขาก็ไม่ได้แบบ จะกีดกั้นอะไรเราถ้าเรากลับไปเขาก็พร้อมที่จะคุยกับเราเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้ตามเราเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องเสียใจไปนะคะทุกคนเพราะว่า มันเป็นดวงโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ตรงกับทุกคนอยู่แล้วนะคะถ้าอยากจะรู้แบบหัวข้อนี้เลยก็มาถามที่ซีได้นะคะที่ ID Line นี้เลยมาถามกับซีได้เลยนะคะเราไม่ต้องอินไม่ต้องซีเรียสมากนะคะนี่เป็นแค่การดูแบบค้ำๆกรุบๆก็พอนะคะ โอเคนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องซีด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาสอบถามจองคิวดูดวงกับซีได้นะคะก็วันนี้นะคะซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาได้เลยนะก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ